อันนี้นะครับผมก็พอเราเข้ามาในเกมนะครับผมก็สำหรับเพชรเนี่ยก็มีให้พร้อมแล้วนะครับ สามารถซื้อของได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่านี่เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันดีกว่านะครับ ไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับ อยู่กับผมในเกม ต่อสู้อะไรสักอย่างนึงแหละนะครับ ผมจำไม่ได้นะ ก็อ่านชื่อเอาเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ขอพูดแล้วกัน เดี๋ยวมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ โอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับ ผมเห็นที่หลายๆคนเนี่ยเล่นนะครับ แล้วก็มีคนขอเข้ามาเนาะ ผมก็เลยทำการเอามาลงให้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็จะเป็นเกมต่อสู้ที่เล่นออฟไลน์ได้นะครับผม เพราะตอนนี้เราผมไม่ได้เปิดเน็ตนะครับ แล้วก็จะมีเพชรมาให้เนี่ยเพชรของเราเนี่ยสามารถใช้ซื้อของได้นะครับ เช่นผมจะซื้อเคียวอันนี้เพื่อไปตีกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ซื้อได้เนาะ มีหีบนะครับ มีร้านค้านี่นะครับ ร้านค้าเราสามารถซื้อได้นะครับ เห็นไหมเราก็ซื้อไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นป้องกันให้ตัวของเราเองนะครับ เห็นไหมนี่อย่างไอตัวฮิวอันนี้นะครับ เราก็ซื้อไป อย่างอันนี้นะครับ เราก็ซื้อได้เลย ไอ้คูบไอ้พวกไอ้เร่งขุดทองเราก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็ธนูอะไรพวกนี้เราสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็คือสามารถซื้อเสริมเพิ่มได้เนาะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ซื้อไว้ก่อนแล้วกันทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ โอเค แล้วลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับผม เราไปที่โหมดคลาสสิกนะครับ ไปที่ยากมากไปเลยนะครับ เพราะเราสามารถเล่นยากมากได้นะครับ โอเค สงครามเริ่มต้นแล้ว อาชิดอน อวดอ้างว่าพวกเขามีธนูที่เจาะทะลวงได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศัตรูล้มลงก่อนได้ทำลายรูปปั้นอาชิดอน โอเค นี่นะครับ รูปปั้นอาชิดอน เราก็ ทำการฝึก นี่แล้วก็มาขุดกัน ดูนี่มันให้เราทำอะไร แต่ที่ไมเนอร์เพื่อควบคุมพวกเขา อ๋อ นี่ไงขุดทองให้เต็มถุง อ๋อ นี่ไง เฮ้ย มันเล่น มันก็เล่นแก้ แก้เครียดได้นะทุกคนดูดิ อยากเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือยกเลิกที่ฝึกฝนครับแมนสองคน อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันก็จะเพิ่มเงินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เราสามารถเพิ่มคนได้นะเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเราก็ต้องไปดูที่ทองของเรานะครับ อ๋อไม่ใช่ อันนี้ว่ามันดูว่าเก็บทองได้เท่าไหร่แล้ว นี่ไง อย่างเรามาดูอย่างนี้นะครับ ผมก็คือ โจมตี อ๋อ ก็เล่นตามที่มันให้เราเล่น นะครับ อันนี้มันให้เราไปโจมตีใคร อ๋อ นี่ไงโจมตี อ๋อ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเค ผมพอเข้าใจแล้ว ก็คือโจมตีกันฝ่ายตรงข้ามนะ ก็คือเหมือนมาขุดทองอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็คือ เขาก็มาขุดทองเหมือนกัน ก็คือเหมือนแย่งที่กันแหละนะครับ ในภาษาบ้านเรา โอเคแล้วกันนะครับ ก็จะเล่นกันก็ประมาณนี้แหละนะ ซึ่งเราก็สามารถกดเพิ่มตัวละครได้จนถึง ห้าสิบ ตัวนะครับ หรือว่าเราจะกดเพิ่มไอ้ที่ขุดก็ได้นะ นี่มันก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ้าใครเล่นแล้วก็สนุกอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นกันดูได้ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็มีสอนไว้ให้แล้วทางใต้ล่างคลิปเหมือนกันเนาะ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดแล้วมีปัญหาหรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยที่แฟนเพจได้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กันก่อนเลยก่อนที่จะเข้ามาคุยกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดไลค์เนี่ยผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลย โอเคแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะก็สำหรับใครนะครับที่อยากขอเกมสามารถทักเข้ามาคุยแฟนเพจหรือว่าทางใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ โอเคแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ